นี่สองทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องสิสามทุ่มแล้วเด้อ สองทุ่มสี่สิบห้า มันก็ยังล่ำไล่อยู่เห็นบ่ ปกติข่อยนี่ถ้าแม่นไอ้บ่แม่นฤดูนี่บ่ สองทุ่มข่อยนอนแล้วพี่น้อง แต่ว่าปกติข่อยก็สองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่มข่อยนอนคือกันแล้ววะ จักนอนนี่ก็เข้าไปนอนแล้วบ่ทันได้มืดซ้ำนอนแล้ว เพราะว่าแมวกวนหมากวนนะพี่น้องข่อยก็จำเป็นต้องนอน <laughs> อยากนอนนำหั่นล่ะ อืม แต่ว่าข่อยตื่นไวเด้บาดข่อยตื่นตีสาม เห็นบ่ข่อยโหลดคลิปข่อยลงคลิป <laughs> เดี๋ยวก็ตีสองข่อยตื่นตื่นแล้วมันบ่หลับหั่นนะพี่น้องอือก็มาเล่นกับหมากับแมวบ้าน ก็บ่ให้ได้ปล่อยหมาออกบ้านเด้ต้องรอจักประมาณตีสี่ เพราะว่าข่อยย้านนะ ย้านมันหลุดย้านมันหยังแล้วเฮาเอาบ่ได้หั่นนะพี่น้องแฟนก็เลยว่า อย่าไปปล่อยเช้าเด้ไอ้เกิดหยังขึ้นเอาบ่ได้เด้ว่า มันเห่าเดี๋ยวมันอยากออกนะก็ปล่อย บางครั้งก็เลย ลางเที่ยก็ท่าตีห้าพุ่นน่ะพี่น้อง ข่อยก็สิเล่นโทรศัพท์เล่นนั่นเล่นนี่อยู่นะเพราะว่านอนบ่หลับ แต่ก็ต้อง ปิดไฟอยู่บ่เปิดถ้าเปิดไฟเนาะแมวกวนกินข้าวอืม น้องพ่อใหญ่นั่นคืออันสุมอีหยังแท้น้อ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกมื้อนี่บ่มีลมแล้วก็สุมกองบักใหญ่เบิดมื้อล่ะ อืมมื้อนั้นสามทุ่มแกยังสุมอันไฟทวนๆอยู่เด้พ่อเฒ่านี่ แต่ว่าเขาเจ้ามีเครื่องมือเนาะเขาเจ้ามีดับเพลิงดับหยัง รถสองสามคันผลมื้อนั่นแหมเพิ่นดับ อืม เขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าบ่มาอยู่ ข้างกันพุ่นละพุ่นเบิ่งก่อไฟเรากองไฟเรา ฮวนฮวนอยู่ซื่อมือข่อยพุ่น มันก็บางครั้งมันก็รู้สึก ว่าบ่เหงานี่บ่แม่นเด้อพี่น้องมันก็เหงาอยู่เด้ ก็เหงาอยู่เด้เนาะอยู่ผู้เดียว เป็นคนไทยคนเดียว แถวนี้เพราะว่าบ่ได้หาหมู่นะพี่น้องอืม พูดมา มาเพื่อนอ้าวมาจากของกับห้อง ต้องย่างเพิ่นจังว่าบ่สิบ่ได้ไปตะซื้ออั่นมอเตอร์ไซค์ซะบ่ย่างไปปากท้องปากทางพูนหน้าบ้านเพิ่นไกลเติบอยู่เด้พี่น้องไกลคัก นี่ยังบ่ทันได้เถิดฮอดเรือนข่อยอยู่นี่โกดังแล้วก็อีกจักหน่อยเพิ่นจังฮอดเรือน <coughs> ข่อยเอาอ่างน้ำมาหม้องนี้ เอามาไว้ถ้าอันนี้ พ่อใหญ่เปิดไฟเลยเว้ย สิเอาอันนั้นสิเอาแมวมา สิเฮ็ดห้องแมวอีกนะพี่น้องนี่สิให้อยู่หม้องนี้ ห้องบักใหญ่ห้องโถงบักใหญ่ <coughs> มันสูงเลยพี่น้องสูงครับ หม้องเขาเจ้าซ่อมรถคิดเอาว่ามันสิใหญ่บ่อันนี้มันอยู่ในกล่องซื่อๆเนาะใหญ่คักน่ะ หม้องซ่อมรถจอดเรือนี่อันอันหม้องนี่จอดเรือสองห้องน่ะเขาเจ้าซ่อมรถพี่น้องธุรกิจเขาเจ้าเนาะ มันก็มีอีกโกหนึ่งดังโอ้ยขนนก โอ้ เนี่ยบรรยากาศยามมื้อแลงจังว่าข่อยว่าหรือว่าสิซื้ออันนั้น <laughs> ว่าสิซื้อมอเตอร์ไซค์บ่พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่ฝรั่งว่า อันมอเตอร์ไซค์เจ้าก็ขี่เป็นบ่ล่ะว่าซั่น <laughs> บ่เป็นล่ะข่อยเคยลงคลองหั้นนะพี่น้องเคยขี่กับหลานบัดนี้ อันแข่งกันกับหลานบัดนี้หัดใหม่ๆน่ะเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เลยไอ้ลงเตาตำเสาไฟฟ้าบ่บ่บ่ตายเด้ข่อยน่ะไอ้ไอ้นั่นลงอันลงท่อเสาไฟฟ้าใครตัวบ่ตำเสาไฟฟ้าหักออกก่อนพี่น้องก็จะมันตาย เออก็สิตายบ่ได้มาเว้างามๆอยู่จังซี่ดอกแต่เด็กน้อยพุ่นเด้ประมาณมหนึ่งมสองบัดนี้จากนั้นก็บ่เคยขี่จักเที่ย อืมขี่แต่จักรยานก็บุญหัวแล้วจักรยานก็ขี่ผู้เดียวได้อยู่แต่ว่าอย่าให้หมู่ซ้อนถ้าหมู่ซ้อนนำมันพาล้มรถ อืม นั่นตัวซ้อนหมู่ได้อยู่แต่ว่าอย่าให้หมู่ซ้อนก็ซั่นข่อยพาล้มรถ อืมเป็นจังซั่นตัว อันอันรถรถใหญ่คือกันบ่แม่นว่าขี่บ่เป็นเด้ อันอยู่เมืองไทยเนาะเคยเคยขี่ บ้านนี้อัน ย่านน่ะนะ ย่านเคยเคยเกิดเคยเกิดอุบัติเหตุก็เลยแบบให้ให้คนนั่งนำซื่อๆแต่ว่าให้ขับผู้เดียวบ่กล้าขับเลยตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุข่อยบ่ข่อยบ่เฮ็ดจักเที่ยพี่น้อง เฮ้ยอิหยังล่ะนี่ โอ้ต่อตัวนี้พ่อใหญ่นี่อันขุดต่อออกตัวเนี่ย อันนั้น ไปอันข้ามถนนน่ะ มันก็เป็นปานบ่ฮู้มีความรู้เด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ็ดไปทั่วข้ามถนนหกคนพี่น้อง คอยจับจับกันจับกุมจับแขนกันแบบกางแขนน่ะนะหกคนคิดดูแล้วก็ข้ามถนนอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันไปทางโค้งเนาะ คอยไปคนที่หนึ่งสองคอยไปคนที่สาม บ้านนี่อีอีอีที่หากับที่หก รถมาบ้านมันอีคนอีคนที่หกนั่นเสรินไปพุ่นน่ะไกลเป็นหลักกิโลพุ่นน่ะเอ้ยหลักอันหลักไฟฟ้าพุ่นเด้พี่น้อง นึกว่ามันตายล่ะ คอยเลยขวัญเสียจากนั้นคอยบ่ไกลเลยข้ามทางข่อยยังบ่ขวมเองเลยพี่น้องอยู่เมืองไทยน่ะล่ะ ถือเขาด่าหลายเที่ยเด้ข่อยข่อยจนเป็นประสาทแหม ข่อยว่าข่อยเป็นประสาทนั่นน่ะ เสียขวัญมาแต่พุ่นหน้าบ้านหนทางก็บ่กล้าข้าม แต่แต่อยู่กับแฟนเก่าเนาะ คนไทยน่ะ สิข้ามถนนน่ะ ยังให้เขาพาข้ามแล้วข้ามข้ามคนเดียวบ่ได้เลยค่ะบ่บ่ข้ามเลย เป็นจั่งซั้นบาดแบบว่าข้อยเคยข้ามนะบ่แม่นบ่เคยข้ามถนนน้อยๆแค่อยู่ในซอยน่ะข้อยก็ข้ามบ่ได้พี่น้องเจ้าคิดเบิ่งข้อยมีปัญหานะ เออก็ก็บ่แม่นบ่ได้ดอกก็ก็ข้ามอยู่แต่นอกจากรถเบิดอีหลีแต่ว่าถ้าสิให้รถพลุกพล่านแล้วย่างข้ามข้อยเฮ็ดบ่ได้ ข้อยเคยข้ามหลายเที่ยแล้วบาดนี้เจ้าข้อยเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง พอข้ามไปแล้วบาดนี้เนาะข้อยสิคิดถึงภาพนั้นกลับมาเลย ข้อยสิตกใจแล้วข้อยสินั่งลงกับหม้องแหมเขาด่าข้อยว่าซั่นมึงจะตายหรือไงมึงเป็นบ้าไงมึงนั่งลงทำไมว่าซั่น เออ เขาก็ด่าก็สมควรเขาด่าแต่เป็นบ้าเป็นบอเออข้อยข้อยสตินั่นแบบเราเรารู้นี่ตั้งแต่อยู่ไม่ได้เหตุการณ์ไม่อยู่ได้อยู่ในเหตุการณ์น่ะ ตอนนี้เขาพูดได้เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ถ้าตอนอยู่ในเหตุการณ์อ่ะฉันฉันตั้งสติไม่ได้เลยฉันจะนั่งลงกับพื้นเลย แล้วเพราะว่าถ้ารถมาใกล้ฉันนะหมายความว่าฉันฉันข้ามไปแล้วรถมาร้อง อ้ายแบบเนี้ยแล้วก็นั่งลงเออ ไปตะนายพี่น้องโอ้ยบ่เคยเว้าไปฟังได้นี่เออก็เว้าอยู่ดอกเว้าให้พ่อใหญ่นี่ฟังเพิ่นก็เลยว่าโอ้อันตรายเด้ซั่น ข้อยก็เลยโอ้ เป็นหวาดเป็นผวานะเป็น กระเจิงแต่ว่าหมู่ข่อยน่ะบ่ตายดอกพี่น้องแต่ว่าก็เป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่หลายปี เอ้ยหลายเออก็เป็นเป็นปีปีปีสองปีเลยแบบว่านอนเตียงแบบบ่ฟื้นเลยเด้พี่น้องเงิดบ่ เออแต่ว่า อัน ประกันแล้วก็บริษัทเขาจ่ายอยู่ดอกว่าแต่ว่าบัดซุมื้อพอฟื้นมาก็เป็นเอ๋อเด้พี่น้อง เป็นคือเด็กน้อยเนี่ยแอวกินแต่ขนมแม่เฒ่าซุมื้อนี่ก็คือกัน แม่ข่อยว่านะแต่ให้ตนศาสตร์พี่น้องผู้จบผู้งามงามปานดาราพี่น้องบ่มีหม่องติเลยครอบครัวตระกูลเขาเจ้าผู้รวยเนาะ เออบ้านนี้เป็นจั่งซี้ล่ะโอ้ สงสาร เนาะ อืมนั่นล่ะพี่น้องข้อยก็มาเว้าเว้ายาวซื่อเด้อพี่น้องเว้ามาลงตวงเถียงไปทั่วทีปล่ะเนาะอือ ฟังไปพี่น้องอืม